สวัสดีค่ะหลวงพี่ ตอนนี้วันอังคาร 9 โมง 40 นาที วันนี้ฉันก็ตัดหญ้าคะนา โอ้โห หญ้านาก็รกหลวงพี่ ปีนี้ฝนดี ดูแลน้ำไม่มิด ก็เลยดินโผล่หญ้าก็ <laughs> ขึ้น ไม่เป็นไร เมื่อวานก็ไปไผ่ล้อมนะจ๊ะ แล้วก็กินข้าวตรงศาลาพุทโธหลวงพี่นั่นแหละ ใครเอามาสร้างไว้ก็มอง มองยันหลังคา มองตรงนั้นทำชิงช้า เป็นวิว เป็นการจัดที่นั่งได้สวยงาม แถมเป็นไม้สักด้วยเนาะ คนที่เขาให้หลวงพี่อะ จิตใจเขาสูงก็ขอให้เขาเนี่ย คิดอะไรขอให้สำเร็จทุกประการแล้วกัน คนที่ใช้รู้สึกว่ามีความสุขอะเนาะ ไปนั่งตรงนั้น เมื่อวานเจอน้าลอยนะจ๊ะ แล้วก็เจอพี่สมคิดด้วย เขาก็ไปกินข้าวกันเมื่อวาน มีหัวหมู่พี่สมคิดเข้าไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ทางร้านธนรัตน์นะจ๊ะ คงจะได้เงินตามเป้า ก็เลยให้พี่ๆน้องๆ เมื่อวานลุงถาไม่ได้มาจ้ะ ก็ตรงนั้นก็เนาะ ฉันก็เอาปุ๋ยไปไว้คืนหนึ่ง <laughs> ลากเอามาผสมข้างๆ พระองค์นั้นที่มีสะแลน หลวงพี่ เมื่อวานฝนตก ฝนก็ตก ฉันก็หว่านปุ๋ยกัน ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ปุ๋ยครั้งสุดท้าย ข้าวก็โอเคค่ะ ดีดีเชียวแหละ ค่อนข้างดีเชียวแหละ ทีนี้ก็พูดถึง นี่คุยกับหลวงพี่เนาะ วิดีโออันนี้อัดให้หลวงพี่ หลวงพี่ก็เหลือใบอนุมัติจากเถรสมาคมอะเนาะ ใบ ปตพ. อะไรนี่แหละ ไล่ไม่ถูกอะจ้ะ ไม่เป็นไร ก็สิ้นสิงหานะ น่าจะก่อนสิ้นสิงหานะ น่าจะคงจะได้ทำพาสปอร์ตหลวงพี่อะเนาะ ยังไงก็รออยู่อะค่ะ เพราะว่าทางทัวร์บอกอะ ติดต่อว่าประมาณต้นๆ กันยาเนี่ย เดี๋ยวให้เตรียมส่งเอกสาร ถ่ายรูปอะไรเงี้ยมาให้เขา เขาจะได้ดำเนินการ โอเคนะคะหลวงพี่ วันนี้นี่เครื่องเต็มแล้ว เครื่องกำลังจะตัดแล้ว ยังไงขอให้หลวงพี่มีสุขภาพดีและมีความสุขนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ